สวัสดีค่ะชาวราศีสิงห์สำหรับคลิปในวันนี้จะเป็นการดูดวงชะตาชาวราศีสิงห์นะคะ ประจำเดือนกุมภาพันธ์ 2568 นะสำหรับชาวราศีสิงห์จะหมายถึงท่านที่เกิดระหว่างวันที่ 22 กรกฎาคมจนถึงวันที่ 21 สิงหาคมนะคะ ได้แล้วสาม มันจริงมันก็คือไพ่สามถ้วยนะเนาะ สามถ้วยนี่ก็ <laughs> มักจะหมายถึงการเฮฮาสังสรรค์นะการปาร์ตี้นะหาเพื่อนอะไรประมาณนั้นนะคะ เพราะในช่วงนี้เนี่ยเราอาจจะสังสรรค์บ่อยก็เปล่าปาร์ตี้บ่อยเปล่า หรือก็ติดเพื่อนน่ะนะคะไปไหนก็มีแต่เพื่อนอะไรประมาณนั้นนะล้อมหน้าล้อมหลังอยู่นะคะ นอกจากนั้นยังหมายถึงการทำงานเป็นทีมได้ด้วยนะคะ ในช่วงนี้เนาะเพราะในเรื่องการงานเนี่ยบางครั้งบางคราวเนี่ยคือ ยิ่งมากมากคนมากความ <laughs> งานกลุ่มอะนึกออกไหมเหมือนงานกลุ่มอะโอ้โหเมาท์มอยกันเยอะเนาะเพราะฉะนั้นบางทีมันก็ต้องอาศัยความมีระเบียบวินัยสักนิดนึงนะคะบางทีแบบอย่าเอาแต่คุยอะเอาแต่คุยเฉยมันก็ไม่ได้นะบางทีงานก็คืองานก็ต้องมีความรับผิดชอบสักนิดนึงนะคะในช่วงนี้นะเพราะฉะนั้น มันเหมือนกับว่ามันอาจจะหมายถึงการที่คุณได้พบเพื่อนก็ได้นะ <laughs> ได้พบเพื่อนก็คุยกันเยอะอะไรประมาณนั้นนะคะเอาเป็นว่าเรื่องของการงานในช่วงนี้นะการทำงานเนี่ยบางทีมันหมายถึงว่าอย่าเอาแต่พูดเล่นนะคะต้องจริงจังต้องซีเรียสนะคะพยายามทำงานจริงๆอ่ะอันนี้ไม่ได้มีปัญหากันแต่เหมือนมีปัญหาเรื่องพูดคุยกันมากกว่านะคะบางครั้งบางคราวมันอาจจะหมายถึงการแย่งพูดนะแย่งเขาเรียกอะไรอ่ะแข่งกันก็ได้นะแข่งกันขายไอเดียของตัวเองอะไรอย่างเงี้ยนะคะท้ายสุดแล้วมันก็จะแบบไปกันคนละทิศคนละทางเพราะฉะนั้นตัวควีนเนี่ยก็เลยเข้ามาเป็นประเด็นว่าต้องมีตัวแม่สักคนหนึ่งที่มาคอยแบบ ชี้ว่าเฮ้ยมันต้องอย่างนั้นอย่างนี้อย่างงู้นอะไรอย่างเงี้ยต้องมีคนคอยจัดการซึ่งอาจจะเป็นตัวเราก็ได้นะคะเนื่องจากว่าคนมันเยอะไงต่างคนต่างพูดต่างคนต่างคุยอะไรอย่างเงี้ยนะคะมันก็เลยแบบต้องมีคนหนึ่งมาคอยชี้นะคะอาจจะเป็นตัวเราก็ได้นะคะตัวนี้เข้ามา support อีกเพราะฉะนั้นเนี่ยในมันอาจจะหมายถึงบางทีเนี่ยอาจจะไปถึงคนที่เป็นหัวหน้างานเราก็ได้นะคะจริงๆสองคนนี้อาจจะไปถึงอาจจะไม่ใช่ตัวเราก็ได้นะอาจจะเป็นหัวหน้างานก็ได้นะคะต่างสองคนเนี่ยจะมีบุคลิกที่ต่างกันคนนี้จะมีความเข้มงวดส่วนที่ก็จะมีความ soft หน่อยเหมือนกับเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะเข้าอกเข้าใจอะไรอย่างเงี้ยเรื่องของการงานอะไรประมาณนั้นเพราะฉะนั้นคนนี้เนี่ยคืออาจจะเป็นคนที่ เคยดูมาก่อน เหมือนกับคล้ายๆลักษณะเหมือนกับจะอาจจะเปลี่ยนหัวหน้างานก็ได้นะคะคือคนเดิมเนี่ยดูดีแต่คนใหม่นี่เข้มงวด ก็จะเป็นลักษณะนั้นบางทีมันก็อาจจะก่อให้เกิดแบบ เขาเรียกอะไรเนี่ยความกดดันหรือเนี่ยคือต้องเข้าใจว่าควีนถือดาบเป็นอะไรที่แบบตรงๆนะแล้วค่อนข้างที่จะแบบ เขาเรียก ปากแซบเหมือนกันอะไรประมาณบางทีเขาอาจจะไม่ได้มาแคร์ความรู้สึกคนอื่นสักเท่าไหร่นะคะเพราะฉะนั้นเวลาสั่งงานก็สั่ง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 ไปเลยอะไรอย่างเงี้ยมันก็ทำให้เรารู้สึกตึงเครียดรู้สึกกดดันจริงๆแล้วก็มีความกดดันเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยทั้งสองอันนี้คือระเบียบวินัยต้องมาการทำงานเป็นทีมต้องมีกฎมีระเบียบอะไรประมาณนั้นเพราะฉะนั้นช่วงนี้เรื่องการทำงานเนี่ยกับหัวหน้าคนใหม่ที่เข้ามาเนี่ยก็ ค่อนข้างที่จะแบบทำให้เราแบบ เหนื่อยเหมือนกันนะผิดพลาดอะไรไม่ค่อยได้นะคะเพราะฉะนั้นก็ให้ระมัดระวังตรงนี้ให้มากๆแล้วกันสิ่งที่สำคัญคือการสื่อสารนะเนี่ยสุดท้ายการสื่อสารภายในกลุ่ม ผู้ร่วมงานเนี่ยสำคัญมาก โดยเฉพาะเรื่องของ scope งาน ความรับผิดชอบอะไรประมาณนั้นนะคะ ใครรับผิดชอบอะไรก็พยายามทำให้ได้ตามนั้น ตามที่พูดเอาไว้จะดีกว่านะ แน่นอนว่าเราเองก็ต้องแบบ ค่อนข้างกังวลอ่ะ มันเหมือนกับอย่างว่าคืองานมันซีเรียสไง นึกออกไหม บางทีงานมันอาจจะไม่มีอะไรก็ได้นะ มันเขาเรียกอะไรงานที่เคยทำก็เหมือนกับเขาเรียกอะไร เราก็ทำเหมือนเดิมแบบเดิมนั่นแหละ แต่ว่าพอมีหัวหน้าใหม่เข้ามานี่โอ้โหแบบ จะเครียดไปเพื่ออะไรเงี้ย <laughs> กดดันเยอะอะไรเยอะอะไรอย่างเงี้ยนะ เราก็รู้สึกประสาทเสีย เราเลยรู้สึกว่าเราอยากได้แบบคนที่แบบเข้าใจการทำงานอย่างเงี้ยมากกว่านะคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้มันก็เลยมีประเด็นกับคนใหม่ที่เข้ามานะคะ อาจจะเป็นหัวหน้าได้แหละเนาะ มีประเด็นในช่วงนั้น แต่ว่าถ้าพูดถึงผู้ร่วมงานก็ยังโอเคอยู่นะ ยังคงทำงานด้วยกันเหมือนเดิม ก็ยังคงเข้าใจงานเนื้อหางานหรือหน้าที่ความรับผิดชอบของตัวเองอยู่ดีนั่นแหละ แล้วก็สามารถทำงานหรือปิดจ็อบไปได้ เพราะ The World เนี่ยพูดถึงเรื่องของความสำเร็จนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะเห็นได้ว่าคือที่ผ่านมาเคยเป็นยังไงความสำเร็จก็คือสามารถทุกคนก็คือในทีมไม่ได้มีปัญหาอะไรก็สามารถ ทำงานได้ตามเป้านะคะ เพียงแต่ว่านั่นแหละอาจจะมีแค่คนเนี้ยนะคะที่ค่อนข้างที่เข้มงวดนิดนึงแค่นั้นเองนะคะ เพราะฉะนั้นเรื่องการทำงานตรงนี้ก็อาจจะเป็นเรื่องของจิตใจเรื่องของการใช้คำพูดเรื่องการสื่อสารนะคะ ที่ต้องอย่าคิดเล็กคิดน้อยอ่ะใช้คำนี้ดีกว่านะอย่าคิดน้อยอย่าคิดเล็กคิดน้อยเพราะบางครั้งเนี่ยคือทุกคนเขาไม่ได้แบบต้องมาพูดปากหวานใส่เราตลอดมันก็ไม่ใช่นะคะ บางทีเราเองก็ต้องรู้จักที่จะปรับตัวนะคะ ให้เข้ากับ คนอื่นๆได้ด้วย โดยเฉพาะแบบคนที่เข้ามาสั่งงานอะไรเงี้ย โดยเฉพาะคนที่เป็นหัวหน้า หรืออาจจะไม่ถึงคนที่แบบมี power มากกว่าเราอะ ที่คนที่เขาอยู่เหนือเราอะไรประมาณนั้น บางทีเราก็ต้องแบบพยายามปรับตัว แล้วก็พยายามทำความเข้าใจเขาด้วยนะคะ บางทีมันอาจจะไม่ได้มีอะไรนะ เขาก็อาจจะเป็นคนที่แบบขี้เล่น มีมุมคุยเล่นสนุกก็ได้ แต่ว่า ระเบียบวินัยมันต้องมีอะไรประมาณนั้น ประมาณว่าเวลาสั่งงานเราต้องได้ นะ ต้องทำงานให้ทันเสร็จตามเวลาอะไรประมาณนั้นนะคะ คือเวลาพูดอะไรไปสั่งอะไรไปก็ต้องทำอะไรเงี้ย คือถ้าเกิดว่าคุณทำได้ตามนี้ก็ไม่มีปัญหาอะไรหรอกนะคะ จริงๆเขาอาจจะ ดูเหมือนดุอ่ะ เขาเรียกอะไรปากร้ายใจดีอ่ะคุณเนี่ย คนลักษณะนี้นะ ปากร้ายใจดีนะคะทั้งคู่ แต่ว่า มันก็ต้องเป๊ะเหมือนกัน <laughs> นะ เรื่องการทำงาน เรื่องของหน้าที่ความรับผิดชอบอ่ะ คือมันก็สำคัญเป็นประเด็นสำคัญนะคะ อ่ะทีนี้เนี่ยในเรื่องของคนที่ใครที่กำลังมองหางานใหม่ๆเนี่ยโอ้มีฝ่าย support ค่อนข้างที่เยอะนะคะเพราะนั้นก็มีโอกาสที่จะได้งานเหมือนกันนะแต่ว่าเรื่องของการสัมภาษณ์เนี่ยต้องเตรียมตัวดีๆนะ ต้องแต่เตรียมตัวดีโดยเฉพาะบริษัทที่แบบเขาค่อนข้างที่แบบ strict เยอะอะ บริษัทที่เขามีความเข้มงวดเยอะอะไรเงี้ยมีการสัมภาษณ์งานที่แบบบางทีเขาอาจจะถามคุณแบบตรงไปตรงมาด้วยนะเพราะฉะนั้นเวลาตอบเนี่ยคือแบบก็ต้องพยายามตอบในขอบเขตหรือขอบข่ายการทำงานอย่างเงี้ยก็จะไม่มีปัญหาอะไรนะคะอย่าไปกังวลให้มันมากนะบางทีคุณกังวลมากเกินไปอีเก้าดาบเนี่ยบางที คือคิดเยอะอะคิดอะไรที่มันแบบ มันไม่เกิดขึ้นหรอกแต่เราอาจจะกลัวไปเองนะฮะ <laughs> กลัวไปเองเพราะฉะนั้นเนี่ยตัวนี้ยังหมายถึงสิ่งดีๆกำลังจะเข้ามาในชีวิตเพราะนั้นคือใครที่กำลังมองหางานมีโอกาสดีๆใครที่สัมภาษณ์ไปแล้วก็มีโอกาสที่ได้งานก็จะเป็นลักษณะนั้นนะคะทีนี้มาดูเรื่องของความรักความสัมพันธ์กันบ้างนะคะสำหรับชาวราศีสิงห์เป็นยังไงบ้างเรื่องของความรักนี่คนเยอะแยะเลยนะคะ คือประเด็นเรื่องมือที่3เนี่ยเข้ามาเป็นอิทธิพลเลยอันดับแรกนะคะติดตัวมาเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ให้ระมัดระวังนะคะมือที่3โดยเฉพาะคนที่อายุน้อยกว่าเราเนาะบางคนแบบแหมพอแก่ไปแล้วเนี่ยนะก็อยากจะจีบเด็กน้อย <laughs> จริงๆจะบอกว่าคนที่อายุมากกว่านี่ชอบกินเด็กเนี่ยทั้งผู้หญิงผู้ชายนะสมัยนี้คือเรื่องของอายุมันไม่เกี่ยวแล้วไงเพราะเดี๋ยวนี้มันมีหมออ่ะเข้าใจป่ะเพราะนั้นมันสามารถย้อนวัยกันได้นะคะ <laughs> เพราะนั้นให้ระมัดระวังสำหรับคนโสดนะคะในช่วงนี้นะคะให้ระมัดระวังการเป็นมือที่3นะให้ระมัดระวังคนที่แบบมีครอบครัวแล้วจะเข้ามาติดพันเรานะคะหรือเราอาจจะเข้าไปเป็นมือที่3เพราะมันติดตัวคุณน่ะมันก็มีโอกาสที่คุณนั่นแหละจะเข้าไปเป็นมือที่3ชาวบ้านเขาให้ระมัดระวังเรื่องของกฎหมายได้ด้วยนะตรงนี้นะมันจะมีข้อกฎหมายเข้ามาเกี่ยวข้องนะคะอย่าไปสอดแทรกคนอื่นเพราะท้ายที่สุดแล้วคนที่เจ็บก็คือ ตัวเรา นะจำเอาไว้เนี่ย คนที่ซวยคือคุณนะคะ <laughs> เข้าไปเป็นมือที่3ชาวบ้านไงเข้าใจไหมเพราะนั่นคนที่ซวยคือเราเพราะนั้นตรงนี้ต้องระมัดระวังเอาไว้ให้มากๆนะคะสำหรับใครที่แต่งงานแล้วเนี่ยคือคนที่มีคู่ครองอยู่แล้วเนี่ยนะคะก็เช่นเดียวกันไม่ต่างกันนะคะเพราะฉะนั้นก็คือพยายามรักษาสิทธิตัวเองนะแต่สิ่งที่สำคัญคือความ ซื่อสัตย์นะความซื่อสัตย์เนี่ยคนที่มีครอบครัวเนี่ยความซื่อสัตย์สำคัญมากถ้าเกิดว่าคุณไม่มีนะต่างคนต่างอยู่ต่างคนต่างใช้ชีวิตเนี่ยนะคะครอบครัวมันจะไปกันไม่รอดนะคะมันก็จะเป็นลักษณะนั้นเพราะฉะนั้นเนี่ยตัวนี้ยังให้ความรู้สึกความกดดันความตึงเครียดภายในครอบครัวด้วยนะคะถึงแม้ว่าเราจะพยายามที่แบบอยากจะให้มันเหมือนเดิมพยายามที่จะยื้อเอาไว้เนี่ยโดยเฉพาะคนที่มีลูกแล้วเนี่ยส่วนใหญ่คืออยู่กันเพื่อลูกเท่านั้นนะเนี่ย ทุกวันนี้เหมือนกับแบบอยู่เพื่อลูกเพราะว่าไอ้ไพ่2ตัวนี้ไม่ค่อยดีนะไม่ค่อยดีบางทีเนี่ยไพ่ตัวนี้คิงถือถ้วยเหมือนจะดีนะแต่ว่าพอยิ่งอายุเยอะยิ่งมีความแซ่บนึกออกไหมคะพอยิ่งอายุเยอะมากเท่าไหร่เนี่ยไอ้เรื่องของ อะไรที่เคยคิดว่าจะควบคุมได้มันก็จะควบคุมไม่ได้เพราะเรื่องความซื่อสัตย์มันก็เลยกลายเป็นประเด็นที่ค่อนข้างที่จะอ่อนไหวนะสำหรับคนที่มีครอบครัวแล้วเรื่องหึงหวงเข้ามาเกี่ยวข้องเพราะฉะนั้นคือ เอาง่ายๆไม่รอดอะนะคะไม่ว่าคุณจะโสดหรือคุณจะมีครอบครัวแล้วคุณมีแฟนแล้วยังไม่แต่งงานก็เหมือนกันนะคะก็จะมีเรื่องของมือที่3เข้ามาพัวพันอยู่ตลอดเวลาเพราะฉะนั้นอันนี้อาจจะเป็นตัวนึงที่ทำให้รู้สึกเครียดรู้สึกกังวลนะคะติดตัวเราบางทีการพูดคุยกันเนี่ยอาจจะเป็นทางออกที่ดีสู่ความซื่อสัตย์เนาะความซื่อสัตย์อ่ะคุณคือเจาะแจ๊ะได้อะไรได้แต่อย่าจริงจังบางคนบอกว่าอย่าจริงจังคืออะไรต้องเป็นกิ๊กเหรอ มันก็ไม่ใช่นะคุณคือ มันขึ้นอยู่ว่าคุณรับได้หรือไม่ได้เอางี้ดีกว่านะพูดกันแบบแฟร์ๆนะคะคือบางครอบครัวนี่คือเขายอม นึกออกไหมคะแต่บางครอบครัวเขาก็ไม่ยอมเพราะฉะนั้นก็ขึ้นอยู่ตัวคุณว่าคุณอยากจะยอมหรือเปล่าให้คนอื่นเข้ามาในชีวิตคุณอะแต่ถามว่าคนที่เข้ามาแล้วจะวุ่นวายมันก็มีโอกาสที่จะวุ่นวายพอสมควรนะคะแล้วก็อาจจะทำให้บางทีการที่เรายอมเนี่ยมันก็กลายเป็นว่า ปวดหัวไม่มีความสุขนะคะเพราะฉะนั้นคือ อันนี้ก็เลยรู้สึกเหมือนว่าบางทีครอบครัวก็คือครอบครัวนะบางทีเนี่ยคือครอบครัวแบบผัวเมียผัวเดียวเมียเดียวเนี่ยรักเดียวใจเดียวก็ย่อมเป็นอะไรที่ดีที่สุดแล้วนะที่จะทำให้ครอบครัวเนี่ยไม่ค่อยมีปัญหานะแต่สิ่งที่สำคัญคือการ take care การดูแลการใส่ใจกันนี่สำคัญคุณได้ไพ่ดาบอะไรเพราะนั้นแปลว่าอะไรแปลว่า อีนี่ก็ไม่ค่อย เขาเรียกอะไรอ่ะไม่ค่อยที่จะแบบดูแลกันสักเท่าไหร่ปากร้ายนะก็อย่างที่บอกปากร้ายใจดีแต่บางครั้งเรื่องของความรักนี่คือมันจะปากร้ายใจดีตลอดก็ไม่ได้เพราะบางทีผู้ชายมันก็แบบนะไม่ว่าผู้ชายผู้หญิงอ่ะมันก็จะมีโอกาสที่จะแบบทะเลาะเบาะแว้งกันบางทีเขาก็ไม่เข้าใจเราเราก็ไม่เข้าใจเขาแล้วก็อีโก้สูงทั้งคู่เลยเนี่ยมันก็จะอยู่ด้วยกันยากนะคะมันก็จะทำให้เรื่องของครอบครัวแทนที่จะอยู่ด้วยกันแล้วมีความสุขมันก็ไม่มีความสุขนะคะเพราะนั้นท้ายที่สุดแล้วสิ่งที่ทำคือการพูดคุยทำความเข้าใจกันนะคะแล้วพยายามหาทางออกร่วมกันอย่างนั้นจะดีกว่านะคะถอยกันคนละก้าวเนาะอย่างนั้นจะดีกว่าเวลาที่มีปัญหากันให้คุยกันให้เคลียร์กันนะคะเคลียร์ใจกันให้เร็วที่สุดอย่าปล่อยคาราคาซังนะอย่าคิดว่าอย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้นไม่ได้ นะคะเพราะเรื่องของครอบครัวนี่คือแบบถ้าคุณไม่คุยกันคุณไม่เข้าใจกันคุณก็จะไม่มีความสุขพอไม่มีความสุขมันก็จะมีคนอื่นเข้ามาง่ายๆไงเข้าใจป่ะ ด้วยความที่รู้สึกว่าอยู่ด้วยกันแล้วไม่มีความสุขไง โดยเฉพาะ <laughs> เนี่ยผู้ชายประเด็นสำคัญเลยอะผู้ชายบอกอยู่แล้วไม่มีความสุขเขาก็อยากมีคนใหม่อะบางทีเด็กๆมันก็น่ารักมันออดอ้อนออดซ้อเข้าใจป่ะมันตอแหลเก่งไงเพราะฉะนั้นมันก็เลยทำให้ตรงนี้เลยกลายเป็นประเด็นอะ <laughs> แล้วทำไมเราถึงไปเปิดช่องว่างให้คนอื่นใช่ไหมคะเพราะว่าอะไรเพราะก็บอกว่าก็อยู่ด้วยกันแล้วมีความสุขเขาก็อยากอยู่คนอื่นมากกว่าใช่ป่ะ ก็จะเป็นงั้นมันก็เลยกลายเป็นเหตุและผลไปเพราะฉะนั้นสิ่งที่ดีที่สุดคือคุยกันทำความเข้าใจกันนะคะจะดีกว่าเนาะอ่ะก็ฝากเอาไว้นะสำหรับชาวราศีสิงห์นะคะก็หวังว่าคลิปในวันนี้จะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยสำหรับชาวราศีสิงห์ทุกๆท่านเลยนะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณสำหรับการติดตามและรับชมนะคะสวัสดีค่ะ